เอาผมประกาศไปเลยแล้วกันว่าตอนนี้ถ้าตีกันโรงเรียนไหนปิดโรงเรียนนั้น ปิดแผนกนั้น ไปก่อน
สวัสดีครับผมกฤษณพงศ์ เกียรติศักดิ์นะครับมาพบกันในรายการเดิมครับคนแคระบนบ่ายักษ์ครับกับวิทยากรประจำรายการของเราครับรองศาสตราจารย์ดร.เทคนิคการแพทย์จักร พันธ์ชูเพชรครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์กบครับสวัสดีครับ
ชื่ออาจารย์นี่ยาวขึ้นยาวขึ้นทุกวัน
<laughs> นี่ตกลงเนี่ยต้องมาปรับเปลี่ยนมีการแก้ไขนะอาจารย์กบเพราะว่า
มีการแก้ไขด้วย ครับต้องขอบพระคุณผู้รู้ครับ
เขาแนะนำมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนแล้วเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องการเขียนแบบเนี้ยเพราะว่าหลายคนเนี่ยเป็นแพทย์เป็นทันตแพทย์เป็นเภสัชเป็นทหารจะเรียงยังไง
ใช่ เป็นทหาร มียศศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์อีก
ครับ จะเรียงกันยังไงเนี่ยก่อนเข้าประเด็นนั้นครับอาจารย์กบครับ
ครับ
วันนี้เรามีหนังสือปกใหม่เลยนะครับปกใหม่เลยที่จะเอามาสมนาคุณหรือว่าแจกให้กับทางแฟนรายการเรานะครับเป็นหนังสือเรื่องของการเมืองการปกครองไทยจากไพร่ฟ้าหน้าใสสู่วาทกรรมไพร่อำมาตย์
ฮะ ยาวเหมือนกันอาจารย์ผมได้ยินคำว่าไพร่อำมาตย์ตกใจอาจารย์
ยาวครับ <laughs> หนังสือเล่มนี้เขียนตั้งแต่พูดถึงไพร่ฟ้าหน้าใสก็คือตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้วก็มาจบลงที่วาทกรรมไพร่อำมาตย์ที่มีการขัดแย้งกันสมัยของรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้วก็เล่มนี้ก็เป็นพิมพ์ครั้งที่8เราจะแจกครับ5เล่มครับ
ยังไงครับ อ๋อ ครับ อ๋อล่าสุดนี้เอง ครับ
นี่เราถูกท้วงอีกแล้วนะเขาบอกว่าไม่เอานะอาจารย์จักรอาจารย์กบอย่าให้โปรดิวเซอร์เป็นคนตัดสินใจได้ไหมสุ่มหยิบขึ้นมาได้ไหมขอจะ
ทำไมฮะ อ๋อเหรอ สุ่มเหรอ
เขาบอกว่าเผื่อเขาจะไปบนบานศาลกล่าวแล้วได้ผมบอกเอารอบนี้ไปใช้วิธีการสุ่มหยิบมาเนาะอาจารย์กบนะ
ตกลงสุ่มจากข้อความที่ส่งมา
อ่ะสุ่มมา ใช่แล้วก็หยิบขึ้นมาเป็นใครอย่างเงี้ยละ
ฮะก็ 4642123 นะครับ 4642123 ดูหน้าจอนะครับส่งข้อความมาอาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาก็ได้แนะนำติชมว่าหล่อ
ได้ ใช่ ใช่
อยากได้ทรงผมอาจารย์อะไรยังไงเอ๊ะทำไมต้องใช้เทคนิคการแพทย์เนี่ย
ครับ
ส่งมาได้หมดครับแล้วเดี๋ยวเราจะสุ่ม
ได้เลย ใช่
ตกลงใช้สุ่มใช่ไหม
มีคนบอกอาจารย์กบนะบอกอาจารย์กบออกรายการแล้วโกนหนวดได้ไหมเขาถามมา
อ๋อเกี่ยวด้วยเหรอ
จริงๆจริงเขาถามจริง
ต้องโกนด้วยเหรอ
เขาถามบอกว่าแบบเคร่งๆน่าจะแบบหล่อมากเลยเขาว่าอย่างเงี้ย
อ่ะก็ยาวบ้างไม่ยาวบ้างตามเรื่องตามราวอาจารย์หนวดโกนแล้วเดี๋ยวมันก็งอก
นะครับพูดถึงปฏิรูปการศึกษา
ฮะ
อาจารย์กบได้ตามข่าวไหมรัฐบาลก็เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ตอนนี้ต้องเรียกว่าบางคนบอกว่าอยู่ในช่วงของการดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์
พูดเป็นงานพูดงานแต่งงานใช่นะ
เพ ราะท่านนายกยังหลั่นล้าร้องเพลงกันอยู่ก็บอกว่ามีหลายคนนะนักข่าวบอกว่าให้เลย3 เดือนก่อนสิ <laughs> อ่ะแต่ไม่เป็นไรละครับก็เรื่องของน้ำผึ้งจะหวานยังไงก็ไม่เป็นไรแต่เรื่องการศึกษาเนี่ยหลายคนมองข้ามแต่อย่างที่อาจารย์บอกผมทราบตั้งแต่คราวก่อนที่อาจารย์บอกว่างบประมาณการศึกษาของเราสูงมากแล้วก็เป็นอันดับต้นๆแต่ทำไมผลของการศึกษาเนี่ยยังไม่ได้ผลที่ดีเท่าที่ควรดูจากผลของเด็กเราคิดเป็นไหมหรือว่าสังคมของเราเป็นยังไงจึงทำให้เกิดมีเรื่องด่วนครับที่เป็นข่าวที่อาจารย์จะพูดวันนี้ก็เป็นเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาในเรื่องของหัวข้อเร่งด่วนครับอาจารย์
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ทุกคนก็ตั้งคำถามครับอาจารย์กบว่าทุกครั้งที่มีรัฐบาลใหม่ก็จะพูดแต่ปฏิรูปการศึกษาทุกครั้ง
ครับ ครับ
นโยบายก็เปลี่ยนทุกครั้ง
ครับ
แล้วมันจะมีบ้างไหมที่มันจะเป็นแผนชัดเจนอยู่กันไปอย่างชัดเจนแผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเพื่อจะได้มีทิศทางที่ชัดเจนอย่างเราเนี่ยดูเหมือนว่าทิศทางเรามันกระโดดไปกระโดดมาเดี๋ยวจะไปทางอุตสาหกรรมจะเป็นนิกซ์อยู่สมัยหนึ่งไม่เอาแล้วกลับมาพัฒนาส่งเสริมเรื่องครูกันดีกว่า
ยั่งยืน ฮะ เดี๋ยวก็จะเป็นเมืองแฟชั่น
อะไรก็ไม่รู้ แล้ววันนี้เนี่ยก็ต้องปฏิรูปกันใหม่ละ แต่ว่าที่ต้องปฏิรูปนะวันนี้ต้องยอมรับเขาว่าเป็นความจำเป็นครับอาจารย์กบครับเพราะว่าสภาพสังคมเราอย่างที่เราคุยกันมาในรายการที่ผ่านๆมาตอนที่ผ่านๆมาก็คือการศึกษาเราถูกจัดอันดับอยู่ต่ำลงไปเรื่อยๆงบประมาณมหาศาลใช่ครับ
ครับ ทั้งที่อย่างที่บอกไง เราจ่ายเยอะ ถ้าจ่ายน้อยยังต้องมาถามตัวเองว่าน้อยไปหรือเปล่านี่จ่ายก็เยอะแต่ทำไมผลได้น้อยเนี่ยมันแปลว่าขอโทษภาษาอังกฤษ something wrong มันมีอะไรผิดตรงไหนฮะอาจารย์เห็นอาจารย์เขียนอะไรตอนเริ่มรายการ
นะครับ นั่งเขียนก็บอกว่าในนโยบายการศึกษาเราเนี่ยมันต้องมอง stakeholder พูดถึงคนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันว่ามันไม่ใช่เรื่องของรัฐอย่างเดียว
อ๋อ คนลงขันทั้งหลายใครบ้างอาจารย์มีใครบ้างฮะ
นะฮะ นักเรียนนักศึกษาก็ต้องเกี่ยวว่านี่ input ที่เข้ามามันเป็นอย่างไรเนี่ย
ครับ วัตถุดิบดีไหม
วัตถุดิบดีไหมในขณะเดียวกันคนที่ปั้นคือครูบาอาจารย์
พวกเรานี่แหละ
นะฮะ
เราก็มีส่วนนะ
ดีไหมใช่มีส่วนครับ
วันหนึ่งก่อนหนึ่งเราก็เป็นอย่างนี้
ใช่แต่วันนี้เรามีตรงนี้ละแต่เราอยู่ตรงนี้ปั๊บไอ้ครูบาอาจารย์จะทำได้ดีหรือไม่ดีอยู่กับสถาบันการศึกษาอีกว่าเป็นอย่างไรสถาบันเขามีนโยบายอย่างไร
ตอนนี้เรามาเป็นตรงนี้ อ่ะ หรือว่าผลิตครูมายังไงอีก
ใช่
อ่ะอะไรอีกฮะ
มาถึงแล้วกระทรวงทบวงกรมพูดถึงมาตรฐานอย่างไร
อ๋ออันนี้คนสั่งละ
ครับมาถึงภาคเอกชนอีกภาคเอกชนก็มองว่าเขาอยากได้คนแบบไหนเราผลิตตรงกับความต้องการของเอกชนหรือเปล่าอาจารย์กบสังเกตไหมครับการศึกษาของไทยระยะหลังๆเนี่ยกลายเป็นว่าผลิตตาม supply ไม่ได้ผลิตตาม demand
อ๋อ
ผลิตตาม supply หมายความว่ามหาวิทยาลัยของฉันมีครูสาขานี้เยอะมีอาจารย์สาขานี้เยอะก็เปิดโดยที่ไม่ดูเลยครับว่าตลาดคือเอกชนเนี่ยเขาต้องการอะไร
ดูว่ามีคนสอนหรือเปล่าเพราะบางทีเราพูดจริงนะเราเป็นอาจารย์อยู่คุณเปิดวิชานี้แล้วใครสอนครับ
ใช่
อันนี้ก็เป็นปัญหาอยู่เหมือนกันในแง่ของการจัดการคนเป็นคณบดีก็ตอบไม่ได้มันก็เลยเปิดวิชานั้นไม่ได้
คำถามใช่ใช่ ครับทั้งที่ความจริงผลิตออกมาเอกชนไม่ต้องการ
ฮะ
พอเอกชนไม่ต้องการปั๊บลูกศิษย์เราก็จะตกงาน นี่ครับนี่คือปัญหาแล้วนี่ AEC ที่เข้ามาอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยงานช้างนะอาจารย์
นี่ อาจารย์ นี่ผมดูแล้วยังขำมากเลย AEC จำได้ไหมเดี๋ยวนี้คนนายเดินมาเจ้าชายยัง
ทำไมฮะอาจารย์ คือ
อาจารย์ต้องตอบว่า เจ้าหญิงแล้วค่ะ
ทำไมอ่ะ
เจ้าชายหรือยังเจ้าชายก็ prince prince คือ print พิมพ์หรือยัง
โอ้โห โอ้โห แล้ว
ส่วนลูกจ้างก็ตอบว่าเจ้าหญิงค่ะ princess print เสร็จแล้วค่ะ
โอ้โห
เนี่ยเขาบอกว่า
นี่ AEC อ่ะ
AEC แล้ว
น่าเป็นห่วงเนาะ
<laughs> <laughs> ฟังดูแล้วเครียดนะ
ผมไม่น่าเป็นห่วง
ฟังแล้วเครียดไหม
เป็นเสียงหัวเราะที่แฝงด้วยความกังวลเหลือเกินว่า
มันเป็นการประชดประชันนะ
เราจะสู้กับเขาได้หรือ
ครับผม
นะฮะแล้วนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการก็เลยออกมานี่ครับตัวนี้คือกระทรวงออกมาแล้วก็ดูซิว่าเราจะไปที่ทางไหนกัน
อ๋องั้นถ้าฟังอาจารย์แล้วเนี่ยจริงๆออกมาต่อให้กี่ข้อเนี่ยมันยังไม่ครบองคาพยพเพราะว่ายังมีส่วนอื่นๆอีกเยอะที่จะทำให้องค์กรทั้งหมดเนี่ยมันประสบความสำเร็จอ่ะแต่อย่างน้อยก็ต้องมาดูว่าจุดเริ่มต้นของกระทรวงทบวงกรมล่ะเขาคิดว่ามีแนวทางที่จะต้องทำอะไรเร่งด่วนแบบนี้ครับอะไรบ้างครับอาจารย์
ครับ ใช่อีกเยอะเลยครับ ใช่ครับ ครับ คือเขาบอกว่าตอนนี้เร่งด่วนมี10เรื่องใช่ไหมฮะ10 เรื่องของความเร่งด่วนเลยนะอันแรกเนี่ยก็บอกว่าปัญหาโลกแตก
ฮะ
คือเราคุยกันแล้วนะเรื่องนี้คืออาชีวะ
ใช่ นี่เราคุยก่อนเขากำหนดนโยบายนะ
ใช่เขาบอกว่าปัญหาความรุนแรง และเหตุทะเลาะวิวาทของเด็กอาชีวศึกษา
นี่มีข่าวทุกวัน
เมื่อเร็วๆนี้ก็มีอีกละ
อีกแล้วยิงส่วนมากยิงผิดด้วย
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ใช่
แล้วก็เป็นการล้างแค้น
แล้ว ไอ้เรื่องแบบนี้เราก็จะไปโค้ดว่าเป็นของอาชีวะทั้งที่บางทีก็มหาวิทยาลัยเองนะครับ
ใช่
ใช่ไหมครับ
ที่อาจารย์บอกแล้วแต่ว่ามันไม่เป็นเรื่อง
ใช่ ใช่
หรือว่าบางทีเนี่ยแน่นอนหลายคนก็ไปโทษเด็กแต่มันก็ต้องมองย้อนกลับไปว่าทำไมเขาถึงต้องตีกันทำไมเขาถึงได้คิดแบบนั้น
อืม ครับ นโยบายนี้นโยบายแรกเร่งด่วนเลยเดี๋ยวเราค่อยกลับมาคุยกัน
แต่ผลมันมักจะออกมาว่าเฮ้ยปิดสถาบันดีกว่า
อุ้ยเนี่ยแหละปัญหาใหญ่เลยอาจารย์ ถ้าปิดสถาบันเสร็จแล้วอ่ะเด็กก็ว่างใหญ่สิคราวเนี้ย
แล้วไง เราก็ว่างตีกันเนี่ย
เด็กทีนี้สนุกเลยฮะ
<laughs> คราวนี้
ปัญหาใหญ่เลยนะ
อ่ะ
ต่อให้อาจารย์ไล่ออกเขาก็ไปอยู่ที่อื่นอาจารย์
อาจารย์มันเหมือนย้ายข้าราชการเร็วๆหรือว่า
อืม
ตำรวจแต่ก่อนอะถ้าแย่ก็ต้องย้ายไปอยู่ไกลๆปืนเที่ยงอ่ะแล้วคนถามตกลงไปเร็วที่อื่นได้
ครับ ครับ นั่นอ่ะที่ยิ่งคล่องเลยคราวนี้
คราวนี้ไม่มีใครเห็น
ครับตัวนี้
ก็ไม่ถูกเหมือนกัน
ไม่เนี่ยปัญหาแก้อาจจะแก้ไม่ตรงจุดเดี๋ยวเราคุยกันนะฮะ
แบบเดียวกันไล่เด็กที่มีความประพฤติไม่ดีออก
ครับ ครับ
แล้วเขาจะไปอยู่ตรงไหน
ครับ
แล้วใครจะไปแก้ไขเขา
นั่นแหละ ทีนี้ดูต่อมาประเด็นที่2สำรวจให้ความช่วยเหลือและฟื้นฟูโรงเรียนสถานศึกษาที่รับผลกระทบจากอุทกภัย
ข้อหนึ่ง โอ้อันนี้ถือว่าเร่งด่วนจริงๆเลยนะ
นี่ อาจารย์กบพูดเมื่อตอน2 ตอนที่แล้วบอกแล้วว่าเป็นปัญหาโลกแตก
คราวที่แล้วอ่ะ ที่บอกอะไรนะให้สอนว่ายน้ำก่อน
ครับนะฮะ
เอ๊ะแล้วถ้าเกิดหน้าแล้งล่ะฮะ
นั่นแหละ
สถานศึกษาที่ได้รับผลจากภัยแล้ง
ต้องผลกระทบทางอัคคีภัยไหมฮะอัคคีภัย
อัคคีภัยและภัยแล้ง
และก็ภัยแล้งด้วยใช่ไหม
เอ๊ะนี่มันก็แบบเฉพาะหน้าจริงๆเลยนะ
เนาะน่าคิดนะว่าทำไม
กว่าจะคิดเสร็จนี่มันแล้งแล้วนะอาจารย์
เราโค้ดแต่อุทกภัยอย่างเดียวได้หรือเปล่านี่คำถามนะน่าจะใช้คำว่าภัยพิบัติหรือเปล่า
<laughs> นะภัยธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
นะ นั่นเพราะว่าบางทีอาจจะเกิดสึนามิเด็กสำหรับที่อยู่ตามติดตามชายทะเลอาจจะต้องเรียนรู้
ไฟไหม้ป่าอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วแต่
ใช่ นะฮะต่อมาเรื่องนะครับข้อ3เร่งสร้างค่านิยมและปรับภาพลักษณ์อาชีวศึกษาเพื่อจูงใจให้ผู้เรียนมาเรียนสายอาชีพนี้เพิ่มขึ้นเราพูดกันมาแล้ว
อาจารย์ก็พูดแล้วคน
โอ้คิดตรงเราเลยเนี่ยเอ๊ะหรือว่าเราควรจะ
มัวแต่จะไปเป็นอยู่มหาลัยกันหมด
หรือว่าเราควรจะไปเป็นรัฐมนตรีอาจารย์
อาจารย์ต้องเป็นพลเอกก่อนอาจารย์ต้องเป็นพลเอกก่อน
<laughs> เอางั้นนะ
ก่อนอื่นอาจารย์ต้องเป็นพลเอกก่อน <laughs> ขั้นแรก
อันนี้บอกว่าอะไรฮะอยากให้เด็กมาเรียนอาชีวะมากขึ้นเพราะวันนี้เราขาดแคลนเหลือเกินยิ่งเนี่ย AEC เปิดปั๊บเนี่ยเราจะหนักเลย
อ่ะ ใช่ครับ พูดง่ายมีแต่คนสั่งไงมีแต่นายแต่คนปฏิบัติงานไม่มี
กองทัพไม่มีลูกน้อง
มีแต่นายพลนี่ผมไปอ่านนะนายพลเยอะที่สุดเลยนะกองทัพไทยเนี่ยส่วนหนึ่งของโลกนะ
มีแต่นายพล ประเทศไทยนะ โหสุดยอดเลย
ถือว่าเป็นข้อดีฮะ
ทำไมอ่ะ
มีนายพลเยอะไง
อ๋อนี่ผมเยอะใช่ไหม
นะ <laughs> ข้อสี่
ข้อสี่อาจารย์ทบทวนหลักสูตรการเรียนการสอนเน้นให้ผู้เรียนคิดวิเคราะห์เป็น
อืม
อาจารย์สอนมาเยอะแล้วเป็นไงฮะ
อันนี้ก่อนอื่น ผมมักจะพูดเนี่ยผมพูดเวลาประชุมเนี่ยสิ่งเนี้ยพูดแล้วคนในที่ประชุมช่วยวิเคราะห์ให้เป็นก่อน
ว่า
อาจารย์เข้าใจไหมอาจารย์เข้าใจไหม
อ๋อที่ประชุม เอาแค่นี้ก่อนใช่ไหม
<laughs> อาจารย์เข้าใจใช่ไหมคือไอ้คนสั่งเขาว่าวิเคราะห์ให้เป็นด้วยอืม
ก็สั่งอย่างเดียวอ่ะก็เกิดมาให้สั่งไง
เออ ครับ ครับ
เพราะจริงๆไอ้การ ทบทวนหลักสูตรการเรียนการสอนเน้นให้ผู้เรียนคิดและวิเคราะห์เป็นเนี่ยนะครับอันนี้ก็คงต้องโอ้โหรื้อระบบกันใหญ่เลยนะฮะเพราะว่าอย่างที่อาจารย์กบว่าไว้นะครับใช่แล้วคิดเป็นเนี่ยมันไม่ใช่มายืนสอนให้คิดนะมันต้องฝึกนะมันต้องใช้เวลานะ
อืม ใช่ฮะ ตั้งแต่หลักสูตรอะ คนสอน แค่ยืนสอนให้คิดมันก็คิดไม่เป็นแล้วนะ
คนสอนเนี่ยเริ่มมีปัญหา
เออ
ว่าตัวเองก็คิดไม่ถูกกันว่าจะใช้วิธีการแบบไหน
<laughs> เพราะเขาสั่งมาให้สอนไง
เลยคิดไม่ออก
ไม่ได้คิดเอง
ว่าแล้วฉันจะสอนยังไงให้มันคิดเป็นเพราะฉันก็คิดไม่ออกเหมือนกัน
อ่ะ
ก็ข้อ5ครับทบทวนเงินอุดหนุนรายหัวให้แก่นักเรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้งรัฐและเอกชน
<laughs> อืม ครับ
ช่วยเหลือค่าอุปกรณ์การเรียนของนักเรียนสายอาชีพ
อืม อืม
และช่วยเหลือเด็กยากจนพิการด้อยโอกาส
อ่ะเข้าใจ
อันนี้เข้าใจสมควรทำนะครับแต่ว่าขออย่างเดียวครับเงินที่ได้ไปเนี่ยอุดหนุนแล้วเนี่ยเอาไปอุดหนุนในเรื่องที่มันควรอุดหนุนนะครับ
อืม
ไม่ใช่อุดหนุนเรื่องแท็บเล็ต
อ่า
อุดหนุนเรื่องที่มันเกิดประโยชน์
เอาที่เป็นต้นน้ำ
ที่มันเกิดประโยชน์ให้มันเกิดประโยชน์
อย่าเอาปลายน้ำยกเว้นว่าเราทำจนหมดแล้วถึงจะมาเป็นแท็บเล็ตใช่ไหมไอ้นี่ในแท็บเล็ตมีอะไรยังไม่รู้เลย
ใช่
ไฟก็ไม่มีจะเปิดอินเทอร์เน็ตก็ไม่มี
ครับ ครับปลั๊กไฟที่โรงเรียนก็ทำได้ไม่พอครับกับจำนวนปลั๊กที่จะเสียบ
แล้วไงอ่ะ อ่า หรือมีปั๊บเดี๋ยวนี้ปรากฏเขาเสียบ3รูเรามีแค่2 อย่างนี้เป็นต้นนะ
นั่นแหละ นะนี่ประเด็นที่6ครับเร่งขยายบทบาทของภาคเอกชนในการมีส่วนร่วมในระบบการศึกษานี่ไงภาคเอกชนใส่เข้าไป
อ่านี่อีกส่วนเดียว
โดยเฉพาะ การจัดทำข้อตกลงระหว่างผู้ประกอบการให้สนับสนุนและรับนักเรียนนักศึกษาเข้าทำงานหลังสำเร็จการศึกษา
อืม
อันนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นคือเราผลิตได้ไม่ตรงความต้องการของเอกชน
ของใครของเอกชน
เขาก็เลยคิดว่าเอาอย่างนี้ดีไหมเราให้เอกชนเข้ามามีส่วนร่วมกับการจัดการศึกษาเลยว่าเขาอยากได้อย่างไรนะครับจะได้ผลิตออกไปได้อย่างถูกต้อง
ครับ จะเป็นอย่างอาจารย์ว่าอีกหน่อยบริษัทก็ตั้งมหาวิทยาลัยตัวเองอะ
ตรงนี้แหละผมคิดว่ามันมีโอกาสไปได้สูงมาก
มันก็มีบวกมีลบ
ครับเพราะเขาเอาไปใช้ของเขาได้แน่นอน
นะ แต่ว่าไม่ได้ตอบสังคม
ครับ
หรือเปล่า
ตอบสนองเฉพาะเอกชน
อ่า
ไม่เข้าสู่สังคม
ตัวใครตัวมัน
นี่ครับปัญหาแต่ต่อไปก็จะผลิตของใครของมันเลยนะฮะเดี๋ยวฟ้าวันใหม่เราก็จะมีมหาวิทยาลัยฟ้าวันใหม่นะครับ
อืม มหาวิทยาลัยฟ้าวันใหม่นะฮะ
เพื่อสร้างช่างกล้องช่างภาพนะฮะ
เพื่อของเราเองนะฮะ
พวกนี้เลยตกงานเลยครับไม่ได้เข้าหลักสูตร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้ามาเรียนได้เดี๋ยวรับพิเศษนะ
อันต่อมาครับที่7ครับอาจารย์พูดถึงประเด็นของอะไรอาจารย์เหมือนผมไหมอันที่7
บรรจุ อันเดียวกันใช่ไหม
ใช่ปรับระบบการบรรจุ
บรรจุ ฮะ
และทบทวนมาตรฐานวิชาชีพครู
ครับ
ละให้เอื้อต่อการเพิ่มโอกาสให้บุคลากรที่เหมาะสมเข้าสู่ระบบการศึกษามากขึ้น
อันนี้คือโอกาสของครูและบุคลากรและบางคนหลายคนบอกทำไมไม่ได้คนดีก็เอาเขามาแล้วเขาไม่มีอนาคตนะ
ครับ ใครจะอยากมาทำงานล่ะ
เงินเดือนก็น้อยอนาคตก็ไม่มี
ทำงานใช่ สวัสดิการก็มีให้และบอกว่าอะไรครับครูเป็นอาชีพที่มีหนี้สินเยอะที่สุดในประเทศไทย
แล้วแถมความรับผิดชอบสูงมากอะไรไม่ดีโทษครู
ใช่ครับ งานสังคมก็เยอะมากครับเพราะลูกศิษย์จบไปแล้วมันแต่งงานมันก็คิดถึงแต่ครูนะครับ
อืม ผมคลอดลูกยังโทรมาเลย อาจารย์
ต้องให้ไปเยี่ยมด้วย
เออตกใจไง
ไม่รู้จะทำยังไง
เมียปวดเมียจะคลอดลูกโทรหาพ่อแม่ไม่รับโทรหาอาจารย์
นึกอะไรไม่ออก
เออเราต้องหาโรงพยาบาลให้อีก
นะ ข้อ 8ครับ
ฮะ
เร่งทบทวนมาตรการจัดกิจกรรมรับน้องของสถาบันการศึกษาต่าง
เออวันนี้ก็เร่งด่วนจริงๆเพราะตายไปเยอะแล้ว
ๆมีมาตรการติดตามควบคุมการลักลอบจัดกิจกรรมรับน้องทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาให้เป็นแนวทางที่สร้างสรรค์ปลอดภัยปราศจากการใช้ความรุนแรงและละเมิดทางเพศ
อืม ครับ อันนี้เราก็พูดไปตั้งแต่ตอนเทปแรกๆเลย
อันเราพูดไปแล้วเป็นเรื่องเร่งด่วนเหมือนกันซึ่งเราก็คิดว่า
นะฮะ ด่วนไปหมด
ด่วนไปหมด
แต่ด่วนให้ทันนะเพราะมันเลยรับน้องแล้ว
เราไปปีหน้าไงปีหน้า
อ๋อ
เดี๋ยวไปรับน้องปีหน้า
อ่า
ที่ไอ้ผู้นี้รอดชีวิตอยู่ นะครับ
ปีหน้ายังทันนะฮะอ่ะข้อ9ครับอาจารย์
ปีหน้าฮะ ก็ทบทวนมาตรการความปลอดภัยเกี่ยวกับกิจกรรมทัศนศึกษา
อืม
และมาตรการความปลอดภัยในการเดินทางไปหมู่คณะของนักเรียนนักศึกษา
อ่ะอันนี้ก็เหมาะสม
ตอนนี้ที่อาจารย์ไอ้ข้อ9เนี่ยผมพูดนิดหนึ่งก็คือพอเรื่องความปลอดภัยเรื่องเด็กเวลาไป
ครับ
ทัศนศึกษาเนี่ย พอมันเกิดปัญหาปั๊บเนี่ยครูต้องรับผิดชอบเพราะฉะนั้นครูหลายคนก็รู้สึกว่า
ใช่ ไม่อยากเอามือซุกหีบ
ไปทำไมอ่ะ
ภาษาก็มีไหมรู้อาจารย์แปลออกไหมเอามือซุกหีบบางคน
เนาะ คือไม่ทำไปเลยหรือไง
คือเหมือนเอาไปหาเรื่องอะ
อ๋อ
เอามือซุกหีบ อืม
แกว่งแท้หาเสี้ยนได้ไหม
แต่เหมือนบางใช่หรือบางคนก็บอกอะไรนะเหมือนกับขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกับตัวอยู่กับยมบาลครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่เนี่ยไปเงี้ยปั๊บเนี่ย
ครูก็เลยไม่รับผิดชอบ
ไม่ไปดีกว่า
อืม
ระหว่างพาเด็กไปทัศนศึกษาแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา
ทำไงเด็กไปเอง
แล้วลูกตั้งหลายคนอ่ะเด็กตั้งหลายคนอ่ะจะดูแลไง
อ่า คุมไม่ไหวซึ่งก็ถูกนะบางทีก็คุมไม่ไหวแต่ว่า มันเป็นปลายเหตุนะต้นเหตุก็คือว่าเด็กควรจะต้องได้รับการศึกษานอกห้องเรียน
ครับ ครับ
หลายๆวิธีไม่ใช่แค่ทัศนศึกษาพวกผมเนี่ยนะฮะสมัยเรียนเนี่ยต้องออกไปปั้นดินทำบ้านมันไม่ใช่ทัศนศึกษามันเป็นการออกไปศึกษานอกห้องเรียนจริงๆไม่ใช่เสริม
ครับ อือฮึ วันนี้เด็กเราออกจากห้องเรียนเสร็จก็ไปต่อห้องสอนพิเศษ
ซึ่งจำเป็นต้องมี
จากห้องสอนพิเศษเสร็จต่อห้องคอม
อ่า อ่าเราต้องไปเรียนเต้นระบำ
ชีวิตก็ไม่ได้เจออะไรเลย ไม่ได้เจออะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ครับนอกจากว่าให้จะสร้างทบทวนมาตรฐานความปลอดภัยแล้วเห็นใจคุณครูที่เขาต้องรับผิดชอบด้วยนะครับเพราะว่า
ร้องเพลงโอ้ยเครียดนะสมัยเนี้ยลำบาก อืม
ระหว่างพาเด็กออกไปเนี่ยมันเสี่ยงเหลือเกินนะครับเหนื่อยก็เหนื่อยต้องดูแล
อาจารย์ทำยังไงอ่ะ
ก็ผมก็ไปแต่ว่า
มันก็ต้องไปอ่ะแต่มันก็คุมยากนะ
ต้องไปฮะ โอ้โห
เราออกไปเนี่ยมันไม่100%อาจารย์
แล้วเด็กน่ะมันจะวิ่งไปไหนหายไปครับมันหายไปทำยังไงนะครับ
เด็กคือเด็กอ่ะ ข้ามถนนปั๊บก็ต้องดูแล้วอ่ะ
ใช่ ครับเพราะนั้นต้องจัดการตรงนี้นะฮะให้ดีนะครับนะไม่งั้น
หรือว่าต้องเพิ่มครูให้พอช่วยกันดูรับผิดชอบเด็กในจำนวนที่น้อยลงอย่างนี้เป็นต้นหรือเปล่า
ครับ ครับ
นะฮะ
อาจจะต้องทำอย่างนั้น
เพราะไปคนเดียวเด็ก200 คนดูไงอ่ะ
ครับ ไม่ไหวครับ ฮะใช่
ฮะ
ข้อสุดท้ายครับดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วนของคณะรัฐมนตรี
อ๋อข้อ10นี่
ผมว่าอ่านข้อ10ข้อเดียวก่อนนะ
ข้อ 10ใหญ่มากเขาให้อ่านย้อนมาอาจารย์
อ่านข้อ10แล้วอาจารย์
นึกเลยไม่ออกให้อ่านข้อ10
เพราะว่าไม่ต้องคิดได้มากข้อ10ให้ทำก็ทำ
เพราะผมดูแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาต้องมาฟังอาจารย์ก่อนเพราะบางข้อเนี่ยดูมาแล้วเนี่ยมันยังไม่ครอบคลุมทั้งหมดนะมันเป็นเรื่องของบางส่วนเท่านั้นเององคาพยพที่จะต้องมันเหมือนปูแมงมุมมี10 ขา8ขา
อย่างครับ ครับ ครับ อาจจะเป็นเพราะเร่งด่วนมั้งอาจารย์ต่อไปจะค่อยขยายต่อไป
อ๋อ ก็ต้องน้ำไหลไฟดับก่อน
ม องในแง่นี้ก่อนนะครับซึ่งเราก็คาดว่าปัญหาทุกอย่างเนี่ยน่าจะรับการดูแลอย่างดีแล้วก็ปรับเปลี่ยนกันให้ดีปฏิรูปกันให้ดีไม่อย่างนั้นเราก็จะได้ยินคำพูดเดิมๆเรื่องเดิมๆว่าเด็กทะเลาะกันยิงกันตายได้ยินเรื่องเดิมๆว่าพาไปรับน้องแล้วก็เกิดการตายนะครับเกิดเรื่องเดิมๆว่าเด็กออกมาแล้วเนี่ยคิดไม่เป็นทำอะไรไม่ได้จนทุกวันนี้สังคมกำลังมองว่าเด็กยุคใหม่
อ่ะ อืม
เป็นเด็กที่ขาดความรับผิดชอบนะครับขาดความคิดสร้างสรรค์นะครับ
สมาธิสั้น ไม่อดทน
ไม่อะไรขาดหมดทุกอย่างเลย
โดนว่าโดนตำหนิออก
ออกเลย อาจารย์รู้ไหมเรื่องสิ่งมันมาจากเรื่องของโครงสร้างของสังคมด้วยเพราะว่าพ่อแม่มีลูกน้อย พอมีลูกน้อยปั๊บเนี่ยก็ประคบประหงมตลอดเวลา
อ๋อเป็น ลูกเป็นเทพเจ้า อาจารย์เป็นไหมคุณพ่อคุณแม่โทรมาช่วยว่าลูกให้หน่อยบอกอ่ะแล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่ว่าไม่เอาอ่ะเดี๋ยวลูกไม่รักอ้าว
อ๋อ
แล้วไงอ่ะ
เนี่ย เราก็ต้องรับเวรรับกรรมไป
เขากลัวลูกไม่รัก
ครับ
อืม
อันนี้อันตรายนะเพราะเราเจอปัญหานี้ครับในสมัยที่อาจารย์กบเรียนเนี่ยถ้าอาจารย์เป็นคนต่างจังหวัดนะฮะแล้วอาจารย์มาเรียนอีกจังหวัดหนึ่งที่อยู่ไกลเนี่ยอาจารย์ต้องถูกส่งไปอยู่กับญาติ
ครับ อ่า
อาจารย์จะไม่ได้อยู่หอพักแน่นอนสมัยก่อนใครอยู่หอคือเด็กมีปัญหาคือไม่มีญาติใช่ไหมครับต้องไปฝากไว้
อ่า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  โดน ตัดหางปล่อยวัดที่เขาเรียก
ฮะ พอเราไปอยู่ตรงนั้นปั๊บเนี่ยเด็กจะได้เรียนรู้การใช้ชีวิตกับคนอื่นที่ไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ต้องปรับตัวเป็น
ต้องเกรงใจ
จึงบอกเลยครับอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย
ดูได้ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกหลานท่านเล่น
นะ แต่สมัยนี้เด็กพอจบม.6 ปั๊บเขาเข้ามหาลัยได้ปุ๊บอยู่หอครับ
อิสระ
อยู่กับใครอยู่กับเพื่อนรุ่นเดียวกัน
ไม่ละอิสระ
ใช่
ยังไงก็ได้
แล้วเวลามีปัญหากับรูเมทก็โทรศัพท์บอกแม่แม่เนี่ยรูเมทนิสัยไม่ดีเลยคำตอบจากแม่คือย้ายเลยลูก
เออเดี๋ยว
อย่าไปคบมัน
งั้นนอนลูกนอนคนเดียวเลย
เนี่ยเด็กก็ไม่มีความอดทนที่จะปรับตัวอยู่กับใครเลยฮะ
อาจารย์เป็นจริง
จึงเป็นปัญหาที่ต้องมาปฏิรูปตรงนี้ฮะเพราะว่าวันนี้เหมือนกับว่าดูเหมือนกับว่าเด็กของเราเนี่ยเรียนหนังสือ
ๆอืม อืม
เข้าใจเรื่องความรู้แต่ว่ามาปรับใช้มันเกิดปัญหา
อืม
ความอดทนไม่มีความขยันขันแข็งไม่มี
ความรู้ก็อย่างหนึ่งนะคนละเรื่อง 1 บวก
ครับ ครับ
1เป็น2แต่ว่าอยู่ในสังคมได้ไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่
นะฮะ
ซึ่งคนเราเนี่ยมันต้องอยู่ในสังคม
อืม
มากกว่าอยู่ในตำรา
ครับ
มันต้องพยายามเข้ากับสังคมให้ได้
อืม
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยเด็กยังมาทะเลาะเบาะแว้งกันแบบนี้อย่างข้อหนึ่งเนี่ย เมื่อเร็วๆนี้ก็ยิงกันอีกแล้วตายกันอีกแล้วแล้วมีการวาง
อืม แล้วยังคิดไม่ได้ว่าถึงขนาดต้องฆ่ากันตายเลยเหรอ
เพียงแค่ว่าเกิดความทะเลาะเบาะแว้งกันเล็กน้อยจบกันถึงขนาดตายเลยเหรอ
ฮะ ครับ
ถ้าคิดแบบนี้ไม่ได้อันตรายนะฮะ
อืม
แล้วนี่คืออนาคตของชาติ แล้วพอเราเจอแบบนี้ปั๊บเนี่ยมาร์คคำว่าอาชีวศึกษาเนี่ยมันขึ้นหลาเลย
แปะหน้าอยู่คนก็ไม่ไปเรียนอีกมันก็มาตอบข้ออื่นอีกว่า
ใช่ ไม่ไปละ ใช่ฮะ
ทำไมไม่เรียนอาชีวะกัน
แล้วถามว่าเด็กที่อาชีวะที่เป็นเด็กดีๆนี่มีเยอะไหมเยอะ
มี
สังคมครับมันต้องมีคนดีมากกว่าคนไม่ดีเพราะถ้าคนไม่ดีมันมากกว่าคนดีเนี่ยมันจะอยู่ไม่ได้ในสังคม
อยู่ไม่ได้
แต่ว่าเด็กที่ดีๆรับเวรรับกรรมไปด้วยหางานลำบากแล้วจะเรียนจบไหม
เออจริง
ผมยังบอกว่าวันนี้ถ้า
แล้วอย่างที่บอกข่าวดีมันก็ไม่ค่อยมีข่าวมันมีข่าวตีกันอย่างเดียว
กลายเป็นว่าต่อไปนี้ใครเรียนอาชีวะปั๊บพ่อแม่ต้องจ้างรปภ.จ้างการ์ดคอยดูแลอีก4คนตอนไปโรงเรียน
ตาย เป็นเจ้าพ่อเลย
นะฮะรถก็ต้องเป็นรถแบบติดกระจกกันกระสุน
อ่า
นะไปนั่งเรียน
อืม
น่าเป็นห่วงนะครับผมว่าแล้วอย่างนี้เราจะแก้ปัญหาอย่างไรถ้าใช้วิธีการที่ทราบมา คร่าวๆนะตอนนี้ก็คือถ้าที่ไหนทะเลาะเบาะแว้งกันคณะไหนทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยปิดคณะไปเลย
นี่ได้ข่าวว่าช่วงนี้เขาก็จะมีทหารตำรวจไปเฝ้าหน้าสถาบันกันนะ
นี่จะเป็นประเทศเดียวในโลกไหมเนี่ยที่ไม่ได้มีสงครามแต่ว่าทหารตำรวจต้องไปยืนรอกันอยู่ที่หน้าโรงเรียน
เออตกลงแทนที่จะเหนื่อยเรื่องเรียนมาเหนื่อยเรื่อง
นี่โรงเรียนนะนี่โรงเรียน
กลัวเด็กตีกัน
นี่โรงเรียน
เอ้ยหรือว่าส่งไปเรียนทหารเรียนตำรวจซะเลยดีไหมอาจารย์
ผมว่าเมืองไทยมีอะไรแปลกๆเยอะนะครับที่ต่างชาติไม่มีเช่นแท็กซี่ว่างแต่ไม่รับเนี่ยผมไม่เข้าใจนะประเทศนี้ประหลาดมาก
อืม ว่างแต่ไม่รับถึงเวลาก็ไม่มีเงินแต่ไม่รับ
ผม ไม่เข้าใจ ติดป้ายว่างแต่ไม่รับ
ก็ว่างอ่ะแต่ไม่รับอ่ะ
แต่ เวลามีอะไรไหมล่ะ
เออ
ก็ไม่เข้าใจมีหลายที่ครับเรียกอะไรฮะสร้างเขื่อนแต่เปิดตลอดแล้วสร้างไว้ทำไมเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจ
อืม อ่า เออนะเขื่อนไว้กั้นน้ำแล้วเปิดตลอด
แต่ เปิดเราสร้างไว้ทำไมผมก็ไม่เข้าใจ คือในประเทศไทยมันมีอะไรแปลกๆนี่เหมือนกันสถาบันการศึกษา เอาแทนที่จะมีครูมาคอยดูแลเด็กกลับอะไรครับก็ต้องมีทหารตำรวจมาดูแล
เออ
ลูกจะออกไปเรียนหนังสือก็ไม่รู้ว่าจะได้มีชีวิตกลับมารอดมาไหม
เออคือไม่ได้ถามว่าลูกสอบได้เท่าไหร่
ครับ
ต้องดูว่าลูกล่ะรอดตายเปล่าอืม
ใช่ กลับมาปั๊บแทนที่สมัยก่อนนี่ต้องมานั่งไหว้อธิษฐานขอให้ลูกสอบเรียนต่อได้ทำงานได้ที่นี่ต้องอธิษฐานว่า
ขอให้ลูกรอด
ขอให้ลูกกลับมานะกลับมาครบ
เออแต่พูดจริงก็เครียดนะลูกออกจากบ้านไปแล้วไม่รู้ว่าจะกลับบ้านเปล่าเนี่ย
เพราะฉะนั้นเด็กอาจจะมีข้อแม้ก็ได้นะฮะว่าไปเรียนแล้วมันทำให้อันตรายนั่นขอหนูเล่นเกมเถอะปลอดภัย
ต้องเปลี่ยนเป็นเรียนกันทาง อินเทอร์เน็ต
นี่แหละผมว่าอนาคตข้างหน้าทุกอย่างจะต้องเปลี่ยนเยอะแล้วเยอะมากเลยนะ
โอ้นี่ ฟังแล้วเครียดนะแต่ทุกอย่างต้องมีทางแก้ฮะอาจารย์
ใช่ ทีนี้ปฏิรูปเนี่ยอาจารย์ถ้าเรามองว่าสมมติว่านะเด็กคณะนี้ไปทะเลาะกับเขาไปหาเรื่องเขานะตัวเองผิดนะ
ครับ ครับ
แล้วจะมาปิดคณะเนี่ยในความคิดผมนะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่า อาจารย์ไม่ได้แสดงการรับผิดชอบโดยการที่จะสอนเด็กห้ามเด็กไม่คิดจะท้วงเด็กกลับไปยุยงส่งเสริมเด็กในฐานะที่รุ่นพี่ก็เข้ามาช่วยอย่างเนี้ยสมควรที่จะปิด
อืม เพราะแม่พิมพ์มันเบี้ยว
แต่ถ้าสมมุติว่า ทางมหาวิทยาลัยทางคณะก็ดูแลอย่างดีแล้วแต่เด็กกลุ่มนึงเขาไปทำอย่างนั้นเนี่ยไปปิดเนี่ยอาจารย์กบแล้วเด็กคนอื่นจะทำยังไงอะ
เออ
ตรงนี้แหละปัญหา
ก็ถือว่าผมว่าเป็นการแก้ที่ปลายเหตุแล้วมันก็ไม่ได้แก้ปัญหาว่าปิดไปแล้วเนี่ยการตีมันจะหายไป
ใช่
แล้วคนดีที่เป็นส่วนใหญ่เขาจะไปอยู่ตรงไหน
ครับ
กลายเป็นว่าคราวนี้ เสียมากกว่าได้อ่ะมันต้องชั่งนะมีได้มีเสียแต่มันเสียมากกว่าได้
ครับ แล้วอาจารย์คิดดูนะคนที่ปกติมาเรียนคนที่ขยันมาเรียนปกติแล้วถูกสั่งปิดปั๊บแล้วเทอมนั้นจะทำยังไงจบช้ากว่าคนอื่นอีกใช่ไหม
ย้ายไปตาหน้าอีกมาจากโรงเรียนปิด
นี่แหละปัญหาใหญ่ต่อมา
ไม่รู้เพราะคนทั่วไปอาจจะเอออ้าวมาจากโรงเรียนนี้ก็ปิดแล้วนี่
มาร์กเลยโรงเรียนเนี่ยไม่รับผมเชื่อว่าเอกชนหลายภาคส่วนก็ไม่รับจากหน่วยงานนี้สมมตินะ
เออทำไงอนาคต กลัวเข้าไปเดี๋ยวไปยุยงตีกันอีกเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่
อืม
มีส่วนอยู่แล้วอาจารย์แบรนด์มันติด
อ่าคนไทย
อาจารย์ว่าจริงๆแล้วเรื่องแบบนี้มันต้องดูให้ทะลุเป็นกรณีไปไม่ใช่มองภาพเป็นภาพรวมแบบเหมาโหลนะอาจารย์คิดดูนะอย่างรุ่นพี่ที่จบไปแล้วกลับมาเนี่ย
ครับ
ไม่ได้มาสร้างปัญหาทุกครั้งอย่างคณะอาจารย์เห็นว่าจะกลับมาเจออีกแล้วไม่ใช่เหรอฮะเขากลับมาทำไมเขาสร้างสรรค์ได้อะ
ฮะ ใช่ รับน้อง รับมาเพื่อมาดูน้องมารับน้องแล้วก็มาให้น้องรู้ว่ามีการต้อนรับเข้าสู่สังคมนะ
ทั้งที่บางคนนี่ถือว่า
โดยที่ไม่ต้องใช้วิธีเจ็บปวดอับอายให้จดจำเราจำในเรื่องดีตลอด
น้องก็เต็มใจจะเดินเข้ามาร่วมกิจกรรม
ใช่ อืม
นี่ถ้ามาดูประเด็นอาจารย์ถ้าถามว่าแล้วจะทำยังไงไอ้ปัญหาความรุนแรงและการทะเลาะวิวาทเนี่ยแก้ปัญหายังไงก็คง
ฮะ
ต้องแก้แบบทั้งองคาพยพจริงๆผมหมายว่าทุกส่วนที่เกี่ยวข้อง
อะไรบ้างอาจารย์เยอะมากเลย
คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายก็ต้องชัดเจนใช่ไหมครับนโยบายชัดเจนนะครับเรื่องของการให้คะแนนไม่ใช่ให้คะแนนเฉพาะในห้องเรียนแต่มันต้องดูความประพฤติด้วยนะครับต่อมาเรื่องการเลยครับเลือกครูเนี่ยประเด็นเลือกครูเข้ามาครูต้นแบบเนี่ยเอามาเนี่ย
อืม อืม ครับ อ่า
ครูคนไหนที่เรารู้ว่ามีพฤติกรรมในลักษณะของการยุยงเนี่ยออกไปเรื่องนี้ผมพูดเสมอเลยครับว่าจะรับครูเข้ามาต่อไปเนี้ย
ยุยง
ไม่ใช่แค่มาสอบอย่างเดียวนะ รับพนักงานทุกคนเนี่ยไม่ใช่แค่สอบผมขอความกรุณานะครับเช็คเฟซเก่าเขาด้วย ไปเช็คข้อมูลในเฟซเลย
เออ
ว่าพฤติกรรมของเขาก่อนมาทำเนี่ยเขาเป็นคนยังไง
เออ หรืออย่างน้อยมีใบรับรองแพทย์นะว่าสุขภาพจิตปกติ
ใช่บางทีเนี่ยในเฟซมีแต่รูปนั่งกินเหล้าด่านั่นด่านี่ฝนตกยังด่าแล้วอย่างนี้เอามาเป็นครูบาอาจารย์
เออจริงเนาะ อินสตาแกรมก็ได้
อย่างเงี้ยใช่ไหม
<laughs> อ้าวมันจะบอกชีวิตตัวเราเองว่าวันๆทำอะไรบ้างใช่ไหมหรือบางทีเขียนบ่นโน่นบ่นนี่ลงไปมันก็จะบอกว่าตัวเราเป็นยังไง
ใช่ไหมใช่ไหมครับ ใช่ไหมอาจารย์ ครับ จะบ่งบอกถึงพฤติกรรมเลย
อย่างยาวนานหน่อย
ใช่ถอยไปเนี่ยแล้วเนี่ยมาดูเป็นตัวพิจารณา
เออ ขอดูเฟซนี่เป็นครั้งแรกเลยนะ
ใช่ ขอดูเลย
ให้พิมพ์เฟซบุ๊กย้อนหลังมา
ใช่
2 ปีเหมือน book bank อะ
เรา search เข้าไปดู
เออ book bank ก็ยังดูแบบพฤติกรรมถอนเข้าถอนออกนั่นเรื่องเงินไง
ยังดูเลยใช่ไหมใช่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 
อันนี้เรื่องความประพฤติเอออาจารย์ส่วนหนึ่งก็ดู Facebook มีอย่างอื่นอีกไหมฮะ
ใช่ ผมว่าเรื่องแบบนี้แล้วก็
สมัยก่อนเขามีเขาเรียกคำว่าอะไรนะ recommendation คือจดหมายรับรองจากอาจารย์
อ่ะ ใช่ใช่ แต่อาจารย์
อาจารย์เจอไหมแต่บางทีเราก็แบบ
เจอฮะ
เองก็แย่จริงๆนะแต่ว่าฉันก็ต้องเขียนสงสารน่ะ
แต่ว่า อนาคตของลูกศิษย์น่ะ
เออแต่ผมไม่โกหกอาจารย์อะไรไม่ดีคือจะไม่เขียนเขียนเฉพาะเรื่องดีซึ่งผมบอกว่าสงสัยคงจะเป็นกระดาษเปล่า
แค่ <laughs>
<laughs> ของคุณผมคงเซ็นชื่อเฉยๆ
แต่ประเด็นเนี่ยอาจารย์ไอ้เรื่องเฟซเรื่องอะไรเนี่ยไอ้ร่องรอยในโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมันเป็นตัวบอกตัวตนเขาจริงนะอาจารย์
เออจริงอาจารย์พูดถูก
ว่าเขาพูดจาอย่างไรบางคนเนี่ยอยากจะมาทำงานเป็นพยาบาลมาสมัครอยากเป็นนักศึกษาพยาบาลอยากเรียนพยาบาลแต่ว่าโอ้โห
เกลี้ยกล่อม
ใจร้ายกับสัตว์บ้างใจร้ายคนอื่นบ้างเนี่ยนะมันก็ไม่ได้นะอาจารย์
เออ เออใน Facebook มีแต่แบบเตะหมาตีแมว
อย่างเงี้ยก็มีคนรับเข้ามา
เออ
ให้มาตกสัมภาษณ์ก็ได้
เอออาจารย์นี่ถูกนะ
ตกสัมภาษณ์ไปเลย
นี่เป็นแนวความคิดใหม่เดี๋ยวผมกลับไปบริษัทกรุณาพิมพ์
นะฮะ
Facebook ย้อนหลัง 2 ปีมาให้ดูครับ
ครับ ขอดู
อ่ะเดี๋ยวนี่แค่ข้อเดียวนะอาจารย์จริงๆ10
ครับ ครับ
ข้อเร่งด่วนฟังดูแล้วเครียดเหมือนกันครับงั้นคนแคระบนบ่ายักษ์คนแคระท่าทางจะงานหนักพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาพบในช่วงที่2ครับ